ตรงนี้ยังมีแสงจันทร์ ส่องมา ตรงนี้ยังมีฟ้าพื้นเก่า ทุกรูปภาพบนผนัง ยังคงเป็นเรื่องเล่า ขาดเพียงเงา ของเธอ ที่หายไป ทุกคืนที่ลมพัดผ่านหัวใจมันอ่อนไหว รู้ไหมวันวันเวลามันช่างยาวนาน
โอ๊ยฝุ่นเยอะจังเลย กว่าจะจัดบ้านนักเตรียมพร้อมได้เสร็จคงจะเหนื่อยน่าดูเลยนะข้าวปั้น
ไม่ต้องรีบร้อนหรอกครับน้ำหวาน ค่อย ๆ ทำไป เดี๋ยวก็เข้าที่เองแหละ
ข้าวปั้นนั่นอะไร
นี่แหละครับ ความลับของบ้านนักเตรียมพร้อมที่แท้จริง คัมภีร์เกษตรโบราณ เป็นของปู่ผมเอง
หือ เอาไปส่งให้ใครบ้างนี่ เยอะมากเลย ออเดอร์เพียบ
ป้าแม้นคะ ปู่สั่งให้น้ำหวานมาดูบ้านนักเตรียมพร้อมจริงเหรอคะ แล้วคำพงคัมภีร์นั่นน่ะอะไรอะคะ
เรื่องจริงสิจ๊ะลูก ปู่ของลูกอยากให้ลูกสืบทอดภูมิปัญญาของชาวอำเภอบ้านนาเดิม ส่วนคัมภีร์นั่นมันคือหัวใจของทุกสิ่ง ป้ากำลังจัดดอกไม้ ส่วนผักเสี้ยนดอง ป้าจะเอาไปส่งที่ไปรษณีย์ ลูกค้าออเดอร์มาเยอะแยะเลย
อาจารย์คะ ลวดลายที่นี่เหมือนในคัมภีร์เลยนะคะ
ใช่ครับ มันต้องมีความเกี่ยวข้องกับบ้านนักเตรียมพร้อมแน่ๆ
นี่มันอะไรกันคะอาจารย์พันธ์
มันคือคำสาบานที่บรรพบุรุษบ้านนาเดิมได้จารึกเอาไว้
อย่าลืมนะน้องไข่แดงที่เราคุยกันไว้
ได้เลยคุณดาวิกา
คุณดาริกามาทำอะไรคะเนี่ย
ก็มาช่วยเธอดูแลลูกค้าไง เห็นว่าเธออะมือใหม่อยู่
พี่ข้าวปั้น รูปนี้เหมือนกับแก้มลิงผู้กองเลยนะ
นี่มันอนุสาวรีย์คนธรรพ์ มีลักษณะคล้ายกับเหรียญที่เราเคยเห็นเลย
ป้าแมน หวานคิดว่าเราใกล้จะเจอความจริงแล้วนะคะ มันบอกวิธีบำรุงดินและอะไรบางอย่างที่สำคัญนะคะ
ปู่เชื่อมั่นในตัวหนูนะลูก
บ้านยังรักเธอ
อย่าลืมนะน้องไข่แดงที่เราคุยกันไว้
รักที่ให้
ข้าวปั้น
ไม่เคยจางหายไป
รูปนี้เหมือนกับแก้ม
รอแค่เธอ
ไม่ต้องรีบร้อนหรอกครับน้ำหวาน ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็เข้าที่เองแหละ
เต็มหัว
เห็นคะปู่สั่งให้น้ำหวานมาดู ดูแลบ้านนักเตรียมพร้อม ดูเลยเออโอเค แมนคะปู่สั่งให้น้ำหวานมาดูแลบ้านนักเตรียมพร้อมจริงๆเหรอคะ แล้วทำพงคำ
แต่ใจไม่เคยหวั่นไหว ทุกนาที มีแต่คิดถึงเธอ
เวียนแล้ว
ทุกก้าวเดิน ยังคงมองหาเธอเรื่อยไป จะนานแค่ไหน ก็จะว่าเป็นนานแค่ไหน
เธอเสียงเข้าหมดเลยอะเธอ
ความรักยังคงอยู่ตรงนี้